พอกสทช.ก็ปล่อยเป็นการทดลองทางด้านเทคนิคของโครงข่าย แต่เขาขอให้เราทำหนังสือ
นี่คือภาพที่ปรากฏในการทดสอบสัญญาณทีวีดิจิตอลวันแรก
ขอทดลอง
1 เมษายน
จริงๆเราพร้อม
จากทั้งหมด 27 ช่อง
อันนี้ออกข่าวไม่ได้
คือช่องธุรกิจ 24 ช่อง และช่องสาธารณะ 3 ช่อง
3 ของเราเลย
บางช่องทดลองออกอากาศ และแจ้งกำหนดวันออกอากาศจริงให้ผู้ชมรับทราบแล้ว ขณะที่บางช่องยังไม่เริ่มทดลองวันนี้ การทดลองออกอากาศ
ช่อง 3 กับ 3 อนาล็อกไม่เกี่ยวกัน
มีระยะเวลาดำเนินการภายใน
แยก
24 วัน คือวันที่ 1 ถึง 24 เมษายนจากนั้น 25 เมษายน
ช่อง 7ผมไม่แน่ใจช่อง 7
กสทช. จะออกใบอนุญาตให้กับทั้ง 24 ช่องได้ และช่องที่พร้อมสามารถออกอากาศจริงได้ทันที และภายในระยะเวลา 30 วันนับแต่วันที่ได้รับใบอนุญาต คือภายในวันที่ 25 พฤษภาคม ทั้ง 27 ช่องต้องออกอากาศให้ได้ตามเงื่อนไขของกสทช.
กระบวนการในการทดลองทดสอบเนี่ยมันก็จะ มีการดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ถ้าส่วนไหนที่ดำเนินการได้แล้วก็จะ continue ไปจนกระทั่งเริ่มต้นการอนุญาตก็จะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่ก็จะมีการแก้ไขในช่วงวันที่1ถึง24
จะผลิตข่าวหลักและข่าวต้นชั่วโมงให้กับ THT 6 ชั่วโมง
สัญญาณการแข่งขันที่ดุเดือดเผยโฉมให้เห็นมานับเดือนแล้ว
คิดเป็น 20%ในลักษณะแบ่งเวลาขายโฆษณาหรือ Time Sharing 1 มีนาคมนี้
แต่ละช่องเร่งโปรโมทจุดขายของตัวเอง อย่างช่อง THTV ของทีวีพูหมายเลข 17 ไม่พลาดขายรายการบันเทิงแนวถนัด
นางพันธิพาสกุลชัยประธานกรรมการบริหาร
มีกระแสข่าวลือว่าหล่อนเนี่ยไปกินตับกับพระเอกช่องน้อยสีเนี่ย จริงหรือเปล่า
เธอทำแบบเนี้ยไม่กลัวผิดศีลธรรมเหรอ
ผู้นำในสถานีทีวีดิจิตอลภายใน
นอกจากนั้นทีวีพูยังจับมือกับโพสต์ทีวีที่พลาดหวังจากการประมูลทีวีดิจิตอล
5 ปี ทั้งนี้ภายในปีแรก 2,000 ล้านบาท และจะถึงจุดคุ้มทุนในปีที่
ผลิตข่าวให้ 20%
2 ก่อนที่จะนำ
3 2 1
ช่อง PPTV หมายเลข 36 เปิดตัวไปสัปดาห์ก่อน นำทัพโดยเขมทัศน์พลเดช อดีตรองผู้อำนวยการอสมท
คนได้เปิดประสบการณ์ความบันเทิงรูปแบบใหม่
ภายใต้คอนเซปต์ Premium Mass
ผ่านการรับ ชมทีวีในระบบดิจิตอลความคมชัดสูงหรือ HD
รายการคุณภาพสูงที่มีสาระความบันเทิง จุดประกายผู้ชมทุกคนต้องจับต้องได้
ที่ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับสาระและความการประมูลทีวีดิจิตอลแถลงข่าวเปิดตัวทีวีดิจิตอล PPTV ประเภทช่องทั่วไปความคมชัดสูงหรือ HD หมายเลขช่อง 36 พร้อมกับการประกาศว่า
จับมือผู้ผลิตหลายราย เช่นสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิแห่งทีวีบูรพาและน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงณอยุธยา นอกจากนั้นพื้นที่ข่าวยังนำทัพโดยผู้ประกาศคุ้นหน้าจากททบ 5 มาร่วมงานด้วย
แน่นอนหลายท่านอาจจะถามว่าคอนเซปต์ข่าวของ PPTV โดยเฉพาะข่าวภาคเที่ยง
หากจับตามองที่ช่องข่าว
นะครับมุ่งนำเสนอภายใต้แนวคิด Bit Lifestyle Variety ที่มีสาระที่เกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่ทั้งข่าวเศรษฐกิจ
เนชั่น ทีวีหมายเลข 22เปิดตัวไปแล้วเช่นกันภายใต้คอนเซปต์ในสนามข่าวเราคือตัวจริง
หุ้นช่องทางการลงทุนและมุมมองการทำธุรกิจที่ทันสมัยรวมถึงเรื่องวัฒนธรรม
แน่นอนว่าหัวเรือใหญ่คือสุทธิชัยหยุ่นและเทพชัยยอง
กีฬา สิ่งแวดล้อมสังคมและครอบครัวนะครับเพื่อตอบรับอัตราการเติบโตของคนเมืองที่ขยายตัวไปยังภูมิภาคต่างๆด้วยครับ
และช่องวาไรตี้ในนามนาวทีวีหมายเลข 26 ช่อง 3 ที่ประมูลทีวีดิจิตอลได้ 3 ช่องคือช่องหมายเลข
กลุ่มผู้ชมหลักของนาวก็
13 28 และ 33 ขณะนี้ระดมผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวไปแล้วจำนวนมาก แม้จะยังไม่เปิดตัวเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาเป็นระยะ
เมษายนนี้กรุงเทพเชียงใหม่สงขลาและนครราชสีมาพบไทย PBS ในระบบ
ขณะที่ไทย PBS เริ่มโปรโมททีวีดิจิตอลในระบบ HD ภายใต้ช่องหมายเลข 3 แล้ว โดยให้ผู้ประกาศข่าวเป็นผู้เชิญชวนผู้ชม
แบบที่ช่องหมายเลข 3
นอกจากนั้นยังพร้อมใจเปลี่ยนรูปประจำตัวใน Facebook Twitter หรือ Instagram เป็นสัญลักษณ์ช่องใหม่ด้วย เท่าที่ดูความพร้อมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายรายมีความพร้อมนะครับมากกว่าครึ่งก็มีความพร้อมมากกว่าครึ่งก็ได้เข้ามาสู่กระบวนการทดลองทดสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยที่เขาไปทดลองทดสอบร่วมกับโครงข่ายประเภทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอถึงวันที่ 25 เมษายนก็คงมีผู้ประกอบกิจการประมาณ 80-90% สามารถที่จะเริ่มต้นออกอากาศได้ตั้งแต่วันแรกของใบอนุญาตนะครับ
ทีวีดิจิตอลแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกคือช่องสาธารณะ 12 ช่อง แต่ขณะนี้มี 3 ช่อง คือช่อง 5 กรมประชาสัมพันธ์และไทย PBS ที่ช่องหมายเลข 3 ประเภทธุรกิจมี 24 ช่อง แบ่งเป็นช่องเด็กและครอบครัว 3 ช่อง คือช่อง 13 ถึง 15 ช่องข่าวจำนวน 7 ช่อง ตั้งแต่ช่อง 16 ถึง 22 ช่องทั่วไปแบบความคมชัดปกติหรือ SD จำนวน 7 ช่อง คือช่อง 23 ถึง 29 และช่องทั่วไปแบบความคมชัดสูงหรือ HD อีกจำนวน 7 ช่อง ตั้งแต่ 30 ถึง 36 ส่วนประเภทชุมชนจะมี 12 ช่อง แต่ปัจจุบันยังไม่มีการออกอากาศ วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมครับพูดถึงทีวีดิจิตอลนะคะหลายๆช่องน่าชมทั้งนั้นเลยแต่ว่าทำอย่างไรจึงจะชมได้นะคะวันนี้ค่ะเรามีคุณธนากรสุขใสนะคะเป็นวิศวกรชำนาญการนะคะของสำนักวิศวกรรมไทย PBS มาร่วมพูดคุยเพื่อให้คำแนะนำท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะถามคุณธนากรนะคะหลายท่านบอกนี่เขาเปิดให้ชมกันแล้วนะคะอยากจะชมเหมือนกันแต่ว่าเปิดไปไม่เจออะไรเลยนะคะต้องทำยังไงดีคะ
ครับ ครับ ครับก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยตัวเองก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือตรวจสอบก่อนว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เราได้แจ้งไปนะฮะใน4จังหวัด ประกอบด้วยเชียงใหม่นะฮะนครราชสีมากรุงเทพนะฮะแล้วก็สงขลานะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบได้ก่อนว่าสามารถรับสัญญาณ โทรทัศน์ของช่องไทย PBS ได้มีความแรง พอสมควรหรือเปล่านะครับในระบบอนาล็อกนะฮะนั่น
คือระบบแนวเราก็
ครับ
อนาล็อกก็คือปัจจุบันนี่แหละที่เราดูอยู่นี่แหละนะคะค่ะ
ปัจจุบันนี้แหละครับใช่ครับผม ทำไมต้องตรวจสอบเพราะว่าไทย PBS เนี่ยส่งสัญญาณในคลื่นความถี่ระบบ UHF นะครับทีนี้ดิจิตอลทีวีที่กำลังจะส่งสัญญาณกันเนี่ยส่งในคลื่นความถี่ย่าน UHF เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นก่อนนะครับทีนี้การเตรียมตัวก็คือว่าถ้าเรามีทีวีนะครับซึ่ง
ค่ะ
คาดว่า ทีวีที่ซื้อ น่าจะก่อนสักประมาณไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยจะยังไม่รองรับดิจิตอลทีวีนะครับ
ทีวีบ้านดิฉันสิคะถ้าอย่างนั้น
<laughs> ก็คือถ้าซื้อก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ ต้องทำยังไงคะ
จัดหาอุปกรณ์มาสำหรับที่จะใช้รับสัญญาณแทน ซึ่งเราเรียกว่ากล่อง Set Top Box
ค่ะ
นะครับก็มีหน้าตาอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เรานำมาให้ดู
มีหลายแบบมีหลายแบบ
นะครับมีหลายแบบหลายรุ่นด้วยกันนะครับคาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 30 กว่ารุ่น
โอ้โห
ที่ผ่าน การรับรอง มาตรฐานจากกสทช.นะครับ
อืมค่ะ
ก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับก็คือจะมีตัวโลโก้น้องดูดีนะครับแล้วก็มีเหมือนสแตมป์
ค่ะ
นะครับที่กสทช.ให้เอามาติดนะครับอันนี้หมายถึงว่าเครื่องที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วจากกสทช.
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ซื้อได้อย่างสบายใจ นะครับ
อืมไม่มีปัญหา
ครับผมอันนี้สำหรับตัวกล่องรับก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับตัวสายอากาศที่จะมาใช้ร่วมนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยแผงก้างปลา
ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ครับแผงก้างปลาเดิมที่เมื่อกี้ที่ผมบอกครับว่าตรวจสอบสัญญาณก่อนว่าอนาล็อกเดิมเนี่ยรับ
อ๋อ
THAIPBS ได้อยู่หรือเปล่า
ค่ะถ้ารับได้อยู่แล้ว
ถ้ารับได้นั่น หมายถึงว่าแผงก้างปลาเดิมเนี่ยมันสามารถรับสัญญาณได้
ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เสียเงิน
ไม่ต้องซื้อแผงก้างปลาใหม่ครับผม
อืมค่ะ
ก็ใช้แผงก้างปลาเดิม
ค่ะ
ครับทีนี้ถัดมา สำหรับการรับในบ้านนะครับ
ค่ะ
จุดรับเนี่ยควรจะห่างจากหน้าต่างนะครับหรือประตูเนี่ยไม่เกินสักประมาณเมตร
เพราะอะไรคะมีความจำเป็นยังไงคะ
เพราะว่าอันที่หนึ่งคือสัญญาณที่มันเข้าไปในตัวอาคารเนี่ย มันเข้าไปลึกมากก็อาจจะสัญญาณมันจะลดทอนลง
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวสายอากาศอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า Active Antenna นะครับซึ่งสายอากาศแบบนี้มันจะมีตัวเราเรียกว่า
อืม
booster ช่วยขยายสัญญาณได้นะครับก็อาจจะต้องจัดหาสายอากาศประเภทนี้มาไว้ใช้ ในการรับในบ้าน นะครับ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมตัวเอาไว้นะครับ
ค่ะ พอเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว
ครับ
ทำยังไงต่อคะ
ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยตัวกล่องเนี่ยเขาจะโปรแกรมมาให้เราหมดแล้ว
อืม
นะครับก็แค่ต่อสายนะครับแล้วก็ลองขยับสายอากาศลองดูในบ้านว่ารับได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าใช้แผงก้างปลาเดิมเนี่ยสามารถรับได้ทันที
อ๋อขออนุญาตต่อสายก็คือโทรทัศน์เราจะมีสายนี่แหละค่ะแดงขาวเหลืองอยู่แล้วเนาะค่ะ
ใช่ครับผม
เราก็ไปซื้อกล่องนี้มา
ครับผมใช่ครับ
ถึงเราก็เสียบเข้าคู่กันแดงคู่แดงขาวคู่ขาวเหลืองคู่เหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับโทรทัศน์
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ไปขยับก้างปลาที่เรามีจึ๊ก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 มันจะชัดเมื่อไหร่
ก้างปลาเดิมอย่างที่ผมบอกไงครับว่าเราตรวจสอบไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับว่ามันรับตัวอนาล็อกทีวีเดิมได้
ชัดก็อย่าไปขยับ อ๋อ ฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับก้างปลา
ไม่ต้องยุ่งเลยครับผม
ก็เสียบถ้าเกิดมันชัดเอาดูต่อแต่ถ้ามันไม่ชัดขึ้นมาแล้วคะคุณธนากร
ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีนะครับมันจะมีอยู่แค่รับได้กับรับไม่ได้
ถ้ารับได้ก็ต้องชัดเลย
รับได้ก็จะชัดเลย
แล้วถ้ามันรับไม่ได้ก็คือต้องทำเช่นไรต่อคะ
นะครับ ก็อาจจะต้องไป อันนี้ค่อนข้างจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะต้องอาศัยทางช่างที่เขาขายของนั้นเนี่ยนะฮะก็คือให้ช่วยมาตรวจสอบให้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแผงก้างปลาเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานนานๆสายอาจจะหลวมหรือว่าสายขาดหรือหัว
ค่ะ เทคนิค อ๋อ ค่ะ
connector มันอาจจะเสื่อมสภาพละ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนหรืออาจจะต้องซื้อใหม่
อืม
นะครับ
งั้นถามต่อนะคะบางบ้านเนี่ยมีจานดาวเทียม
ครับผม
นะคะจานเหลืองจานดำจานอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ต้องทำอะไรกับจานดาวเทียมนั้นไหมคะหรือว่าใช้ระบบการต่ออย่างที่ว่านี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับสำหรับคนที่ใช้จานดาวเทียมรับสัญญาณโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับ จะสามารถดูดิจิตอลทีวีได้เหมือนกัน ภายใต้เงื่อนไขของตัวกฎ must carry นะครับ
กฎ must carry คือ
เป็นประกาศฉบับหนึ่งที่กสทช.นะครับประกาศออกมาว่า
ข้อตกลง
ผู้ให้บริการไม่ว่าจะแพลตฟอร์มดาวเทียมไม่ว่าจะจานสีอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นดาวเทียมไทยคมเนี่ยจะต้องนำทีวีที่ให้บริการเป็นการทั่วไปเนี่ยขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างจานแดงจานเหลือง อะไรเหล่านี้ก็จะต้องมีช่องทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วย
โดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเลยเพราะเขาบังคับไว้อยู่แล้ว
นะครับ จำนวน 36 ช่องใช่ครับผมแต่
ค่ะดีดี
จะได้ดูภายใต้มาตรฐานคุณภาพของสัญญาณภาพเนี่ยเป็น Standard Definition ครับจะไม่ได้ดูแบบ High Definition นะครับ
ก็คืออาจจะไม่ได้คมชัดมากนัก
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เข้าใจแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่คือกรณีที่ใครที่อยากดูในระบบ HD นะคะก็คือท่านก็จะมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่มีแค่3
ครับ
5 7 9 NBT ไทย PBS 6 ช่องเท่านั้น
ครับ
นะท่านจะได้ดูฟรีทีวีเพิ่มเป็นทั้งหมด
48 ช่อง
48 ช่องโดยที่ท่านไม่ต้องไปเสียค่าดาวเทียมไม่ต้องไปเช่าเคเบิลอะไรเพิ่มเลยนะแต่ต้องหากล่องพวกนี้มาติดตั้งให้เรียบร้อยแต่ถ้ามีข้อสงสัยนะสอบถามได้ที่หมายเลขอะไรคะไทย
ครับผม ครับ
PBS เราบริการด้วย
02-790-2314-5 นะครับอันนี้เป็นเบอร์ที่ทางสำนักวิศวกรรมเตรียมไว้ตอบคำถามโดยเฉพาะ
ค่ะจากนั้นโทรมาได้ในเวลาทำการนะคะขอบคุณคุณธนากรสุขใสมากๆค่ะที่ให้ข้อมูลขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะคะเราอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสดูสื่อดีๆกันนะคะทั้งช่องไทย PBS แล้วก็ช่องอื่นด้วยเรื่องดีๆยังมีอยู่นะคะท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะคะวันนี้ใครที่เป็นสุภาพสตรีเห็นแล้วอาจจะตาโตผิดปกติเพราะว่าเป็นของที่พวกเราชอบอยู่แล้วนะคะก็คือของกระจุกกระจิกนะคะที่เห็นเมื่อไหร่ก็เสียเงินเมื่อนั้นนะคะเครื่องประดับจากชมรมแม่บ้านนะคะที่นครปฐมไปชมกันเลยค่ะ